สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมมาพบกับยิ้มหวานและรายการเรื่องบ้านๆ by J Asset Management EP นี้พามาชมรีวิวบ้านสวยๆ กันใกล้ๆกรุงเทพนี้เองค่ะ กับจังหวัดนครปฐมในโครงการที่มีชื่อว่าพฤกษาพรรณแกรนด์ลำพญา 3 ค่ะ โครงการนี้ตั้งอยู่ที่ตำบลลำพญาอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมนะคะเป็นอีกหนึ่งโครงการทำเลดีเลยล่ะค่ะคุณผู้ชมเพราะอยู่ใกล้ทั้งศูนย์การค้า โรงพยาบาลและก็สถานศึกษา อาทิเช่น มหาวิทยาลัยศิลปากร ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่านครปฐมค่ะ แมคโคร เทสโก้ โลตัส อยู่ใกล้กับโรงพยาบาลกรุงเทพสนามจันทร์นะคะ และอบต.ลำพญานั่นเองค่ะ ด้านในโครงการเองเนี่ยเขาถูกออกแบบมาในสไตล์โมเดิร์น มีความทันสมัย เน้นการใช้ประโยชน์เนี่ยกับพื้นที่ได้แบบเต็มพื้นที่เลยแหละค่ะ และยังมีพื้นที่ส่วนกลางนะคะ คลับเฮาส์ ฟิตเนสสระว่ายน้ำ ไว้คอยบริการลูกบ้านด้วย ไม่ต้องห่วงในเรื่องของความปลอดภัยค่ะ เพราะเขามีระบบดูแลความปลอดภัยโดยเจ้าหน้าที่รปภ กล้อง CCTV เข้าออกผ่านทางคีย์การ์ด Access ค่ะ เราไปดูกันดีกว่าว่าด้านในตัวบ้านจะสวยน่าอยู่แค่ไหน ตามมาเลยค่ะ และตอนนี้นะคะยิ้มก็อยู่ที่บ้านเลขที่ 109/202 เป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะคุณผู้ชม บ้านหลังนี้เป็นทาวน์โฮม 2 ชั้น มี 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำค่ะ กับขนาดพื้นที่ 24.80 ตารางวา ด้านหน้าเนี่ยสามารถจอดรถได้ 1-2 คันเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่าด้านในตัวบ้านจะเป็นยังไงตามมาเลย เดินเข้ามาบริเวณด้านในของตัวบ้านค่ะ จะพบกับห้องโถงขนาดกว้างนะคะ ลึกเข้าไปจนถึงบริเวณด้านหลังของตัวบ้านเลยแหละค่ะ มีพื้นที่นะคะที่คุณผู้ชมสามารถใช้เป็นห้องนั่งเล่น แล้วก็มุมห้องรับแขกได้เป็นอย่างดี สามารถวางโซฟาตัว L หรือว่าโซฟาเบดได้เลยนะคะ เพิ่มเติมโต๊ะกลาง ชั้นวางทีวี และก็ตู้โชว์ของได้ ยังมีพื้นที่เหลือๆให้เดินแบบสบายๆค่ะ ลึกเข้ามานะคะ ด้านในของตัวบ้าน สามารถใช้เป็นพื้นที่กับการตั้งโต๊ะรับประทานอาหารค่ะ ตั้งแต่ขนาด 4 ท่านนะคะเป็นต้นไป และสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนค่ะ ที่อยากจะได้มุมห้องทำงาน ก็สามารถที่จะกั้นห้องเพิ่มเติมได้นะคะ หรือว่าจะใช้เป็น partition ค่ะ กั้นแยกสำหรับมุมห้องทำงานได้อย่างเป็นสัดส่วนด้วยล่ะค่ะ บริเวณชั้น 1 มี 1 ห้องน้ำใช้ร่วมกันนะคะ มีการกั้นพื้นที่ส่วนแห้งส่วนเปียก และมีฝักบัวด้วย สามารถอาบน้ำที่บริเวณชั้น 1 ได้ พร้อมสุขภัณฑ์ครบครันเลยละค่ะ บริเวณด้านหน้านะคะของตัวห้องน้ำเองค่ะมีการกั้นประตูบานกระจกไว้ด้วยนะคะสามารถใช้เป็นห้องนะสำหรับสัตว์เลี้ยงน้องหมาน้องแมวหรือจะเป็นห้องทำงานรวมไปจนถึงห้องเก็บของภายในบ้านได้ด้วยแหละค่ะด้านหลังเองค่ะมีการต่อเติมพื้นที่นะคะทั้งพื้นและหลังคาเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะมีขนาดกว้างมากๆเลยทีเดียวบริเวณด้านหลังของตัวบ้านคุณผู้ชมสามารถใช้เป็นห้องครัวไทยได้แบบเต็มรูปแบบเลยละค่ะและยังมีพื้นที่เหลือไว้สำหรับเนี่ยทำเป็นมุมซักล้างตากผ้าได้ด้วยค่ะและไม่ต้องกังวลในเรื่องของกลิ่นที่จะเข้ามารบกวนภายในตัวบ้านนะคะเขามีประตูกระจกบานสไลด์ที่จะปิดกันกลิ่นรบกวนและก็มีช่องลมค่ะที่สามารถระบายอากาศขณะที่คุณทำอาหารได้ด้วยและสำหรับนะคะบริเวณชั้นหนึ่งเองเนี่ยเขามีอีกหนึ่งห้องค่ะที่เป็นห้องเก็บของใต้บันไดค่ะเรียกว่าบ้านหลังนี้ถูกออกแบบมาให้เหมาะกับการใช้พื้นที่ได้แบบเต็มทุกสัดส่วนเลยล่ะค่ะ และสำหรับชั้น 2 จะสวยน่าอยู่แค่ไหนเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะตามมาเลย บริเวณชั้น 2 ค่ะมีทั้งหมด 3 ห้องนอนนะคะ 1 ห้องน้ำด้วยกันค่ะ ห้องนอนแรกเนี่ยจะเป็นห้อง Master Bedroom อยู่บริเวณด้านหน้าของตัวบ้าน มีขนาดกว้างมากๆเลยนะคะคุณผู้ชม สามารถวางเตียง king size ขนาด 6 ฟุต เพิ่มเติมตู้เสื้อผ้าและก็โต๊ะเครื่องแป้งได้เลยแหละค่ะ หรือคุณผู้ชมท่านไหนค่ะจะเพิ่มโต๊ะทำงาน หรือว่าโซฟาไว้สำหรับการดูหนังนะคะภายในห้องก็ยังสามารถทำได้ และความพิเศษของห้องนี้เขามีการดีไซน์นะคะเป็นหน้าต่างกระจกบานใหญ่ค่ะ ที่สามารถที่จะชมวิวบริเวณด้านนอก และทำให้ภายในห้องเนี่ยมีความกว้างด้วย และที่สำคัญค่ะ มีประตูกระจกนะคะบานสไลด์เชื่อมไปยังระเบียงบริเวณด้านหน้าของตัวบ้านค่ะ ไว้สำหรับการเปิดรับลมและก็ชมวิวสวยๆได้ด้วย หรือจะตั้งโต๊ะชากาแฟไว้จิบชายามเช้าก็ยังได้ค่ะ ห้องนอนที่ 2 และห้องนอนที่ 3 อยู่บริเวณด้านหลังของตัวบ้านและก็ด้านข้างของตัวบ้านนะคะ ทั้ง 2 ห้องมีขนาดพอๆกันเลยแหละค่ะ สามารถวางเตียง 6 ฟุตได้แบบสบายๆ เพิ่มตู้เสื้อผ้าหรือว่าโต๊ะเครื่องแป้งก็ยังมีพื้นที่ให้เดินแบบเหลือๆค่ะ แต่สำหรับท่านไหนที่สมาชิกไม่เยอะ สามารถใช้เป็น 1 ห้องเนี้ยสำหรับห้องทำงาน ห้องพระ หรือว่าจะเป็น walk-in closet ก็ได้ค่ะ ทั้ง 2 ห้องนี้มีหน้าต่างกระจกบานสไลด์ เปิดรับแสงจากธรรมชาติ และก็เปิดรับลมเย็นๆ ด้านนอกของตัวบ้านได้ด้วยค่ะ ชั้น 2 เนี่ยมี 1 ห้องน้ำนะคะ มีการแยกพื้นที่ส่วนแห้งส่วนเปียก และสุขภัณฑ์พร้อมใช้งานครบครันเลยล่ะค่ะ
การเดินทางไปยังหมู่บ้านพฤกษาพรรณ แกรนด์ ลำพยา 3 เริ่มต้นที่หน้าแม็คโครนครปฐม ตรงไป 800 เมตร แล้วเลี้ยวซ้ายเข้าซอย ขับตามทางไปอีก 1.4 กิโลเมตร แล้วเลี้ยวขวา จุดหมายจะอยู่ทางขวามือค่ะ
บ้านสวยหลังนี้รอให้คุณเป็นเจ้าของอยู่นะคะกับโครงการบ้านพฤกษาพรรณแกรนด์ลำพญา 3 ค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมค่ะ ติดต่อหาเราได้เลยทั้ง 3 ช่องทางไม่ว่าจะเป็น Facebook J Asset Management YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by J Asset Management และช่องทางน้องใหม่แจมอยากมีบ้านค่ะ นอกจากนี้แล้วนะคะเรายังมีที่ปรึกษาฝ่ายขายที่จะพร้อมคอยให้คำแนะนำและบริการยื่นสินเชื่อฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายด้วยเลยค่ะ และสำหรับท่านที่สนใจอยากจะมาชมสถานที่จริง ก็สามารถแจ้งผ่านทางเจ้าหน้าที่ฝ่ายขายของเราได้เลยนะคะ นอกจากที่นี่แล้วยังมีทรัพย์พร้อมขายสภาพนางฟ้าค่ะ ทีมจะพาคุณผู้ชมไปรับชมกันทั้งในกรุงเทพต่างจังหวัดและก็ปริมณฑลอีกหลายที่เลยเลยค่ะ ไม่อยากพลาดทุกการอัปเดตอย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กันไว้ด้วยนะคะ EP นี้หมดเวลาลงแล้ว ยิ้มต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ EP หน้า สวัสดีค่ะ